สบายดีพี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ มาเมืองเพิ่นเอาเอารถอันเกี่ยวข้าวพี่น้องเลยเนาะ เพิ่นเพิ่นซื้ออันนั่นใหม่พี่น้องเลยเนาะมาก็เลยมาเมืองพี่น้อง เมืองก็ช่องสิปิดไตไหวอยู่พี่น้อง ไปใช้ลูกไปใช้นะ มึงไอ้พาเห็ดหยังพาชงพาเห็ดหยัง
นางมาใกล้ทางนี้เด้อนาง
เฮ้ย
งัว
หัวเลย
งัวชน งัวชนนะ เด้อ
มาเมืองรถเกี่ยวข้าวน้ำเสี่ยวบ่ เมืองเด้อพุ่นนะพ่อตู้ตัวสุกมาเลย <laughs> ชอบมึงยัง <laughs> อย่าไปเด้อลูกอย่าไปเอาพี่คุยมาเมืองพี่นะเพิ่นเอามาเลยนะ
งัวหน่อยนะลูก อ่านะ อืม
อย่าพาอย่าพาเพื่อนไปเด้อลูกเด้อ เออพุ่นน่ะเมืองนะพุ่นน่ะระว่าเอามาพุ่นน่ะระว่าสิมาเอามาแล้วพุ่นน่ะ
เออ บัวบานเนาะ
เมืองเด้อพุ่นเด้อ
ไปเถอะเอ้ย
เออ
อย่างงัวชนเด้อ
ยันงูเด้อ นั่งลงนั่งลงหาเกิดงามคือกันนะนั่งลง <laughs>
อยากอันแบบมันบ่เดียวเองบ่ได้เนาะ
มันเดียวเองมาได้พี่
อืมแต่ชื่อว่าฮักกามเดียวคือรถไถฮักกาเฮ็ดผู้เดียวได้แล้ว นี่เพียงเพื่อสิดึงอ้วยอีก
บ่
ดึงเอาบ่
เออ
ดึงบิดเอา
เออ
อันนี้คือที่ว่ามันเป็น
เออไปเมืองพูลูกไปเมืองพู
ฮักกามเนี่ยโง่นี่ที่เดียวเองให้เนาะ
โอ้อันนี้เนี่ยอ่ะเขาบอกจ้ะ
อืม
อย่าไปอย่าไปอย่าไปมึงหามันชนนะฮะ
ชนห่วงลูกมัน
บ่เอาลูกหลาบ่เอาแม่ถืออยู่
เฮ้ยลูก เออคือกันนะลูกเกิดคือกันเลย
ผู้ไปไปเมืองแล้วไปพาไป
ฮะ ลืมต่อ ต่อ
โอ้เพิ่นมาแล้วพุ่นอะโอ้ รถเกี่ยวข้าว มันก็ไวอะเนาะ
เรียกมาพ่อเรียกมา เรียกมา
โอ้พี่น้อง
ม่วนไปทั่วได้เนาะ
เสียอ้วน
มันแงกเอาได้นี่ได้มันบ่ได้กำเดียวคือรถไถเลย
เออ เออหันเด้ บ่บ่ได้ส่งหรอกจ้ะเนาะโอ้มาเฮ็ดไรเลย เออ
เอ๊ะคักอยู่เด้อ้วน
<laughs>
ที่คักอยู่แถวน่ะ
เออ
อืม
คือคักอยู่ดิ ป้าต่อเพื่องนี่จำจำเงาเนาะต่อเพื่องนี่เนาะ เกี่ยวขี้ตมบ่ได้หรอกนี่เนาะ
ได้อยู่
ได้บ่ เออ
มันมันมีตีนเด็กนำบ่อ้วน
แต่อันนี้ได้ เฮาหันใช้ต่างหากวะ
บ่ชื่ออันนี้เลย ชื่อหาเออที่ว่าเขาชื่อหาเนาะ
หัวตินเดอร์รถไถไปใส่เลย
เออเฮาต้องดึงเอาเนาะดึงยากยากเนี่ยเราดึงนะ ก็เป็นก็เป็นแต่ยากอยู่
เนาะ เราดีบ่
กำกำกำมันนี่นะพ่อ กำให้มันไป
<laughs> ยังบ่เลิกเด้
ท่านเรามาหนาเหี่ยวได้ได้นี่นะ
เออ
เราเฮ็ดเป็นเท่านี้มันก็นั่นเราเมื่อเด้เราอยากส่งขึ้นเขาก็บ่ให้ส่ง
เอาเมืองรถเกี่ยวข้าวพี่น้องไงเนาะ
เขาเขามาสอนเนี่ย อืม เบิ่งเบิ่งในว่าเบิ่งในรถ
เบิ่งแน่บ้านเบิ่งแน่รถเกี่ยวข้าวเอาลูก ผู้เบิ่งแน่มันน่ะ อู้ไปใจเมื่อยคือรถไถนาเนาะกันเนาะ ฮะจำเกี่ยวเอานั่นเมื่อยเติบนึงค่ะ
เพราะอันนี้ก็เราคุมบ่ได้มันง่ายได้ค่ะ
เออ
ไปหกกบกับเล่าหุ่นแล้วไปเชิญหกกบกับเล่าหุ่นก่อน
ถอยดัง <laughs> ถอยดังมาพี่ก็ได้เหรอ
ไปดังก็หุ่นด้วยนะ นี่ได้เราสิมานี่เนาะไป
มึงยังดี
เออ
ตัดหันไปเด้อได้บัดนี้เนาะ
ที่เกิดไง
เด้นี่ เก็บนี่ดิ
เกิดเฮียนะ เกิดเฮียนะข้าไปเอา
ใช้มันไหวบ้านวะ
ใช้ลูก ใช้เกือบเชี่ยวตัวนะ
มันจะว่าไหน
เฮียไอ้คุณ
คุณเด้ถอยดังก็ได้ชู
แต่ไม่พอเท่าไหร่
<laughs>
ที่เริ่มพัก
เอ้ยมันก็บ่ได้หนาปานใดได้นี่เนาะ
ที่ดื้อแท้ที่ไหนเนี่ยคนหัวกันเนี่ยเอาเบิ่งนี่นะเบิ่งรถเบิ่งล่างนี่
เออ มัน มันมันบ่ มันหน้าเฮาดำเด้
หน้าบ้านเห็นดีดื้อนะ นี่บือเนี่ยไปอย่างเดียว
คือกันอันนี้ก็ได้
หานรถนี่
แน่นมันจอดได้ เย้
จำ ต้องชิล
ตามมานี่งัวเขาไปสิแตกก่อน
<laughs>
นะ
กินเพื่องมันเด้อ
เอาว่าเนี่ยเอาง้อผูกกินเต้าเพื่อนกินเต้าเพื่อนได้แบบนี้นะ
อืม อ้าวเอาป้าคือชุงก็ไม่ได้บ่
ไม่ได้นะ
โอ้
โน่ไอ้ชอบไอ้หยุ่งไว้บ่อยู่
อืม
มันต้องตัดตำนะโนดแบบนี้นะ
เริ่มตาต่อเพื่อนแล้วบ่
ราคาแพงบ่เฮ้ยนี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นบาท
สี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ย
อ่าสี่หมื่นห้าหมื่นบ่
สี่หมื่นแปด
จังจะว่าจ้างคนจะว่า
ป้
คือได้ยินแล้วว่าสี่ห
แล้ว
าตะ
มื่นแปดเออเจ็บเด้
การชื่อรถจักรีนี่กูได้กัน
กลัวได้ไดมึงเนี่ยเกี่ยวข้าวเดียวนึงเฉพาะเกี่ยวนี่ก็โอ้คำพวกนี้นี่นะเปิดสีเดียวนี่นะ
เก่งแค่นี้เอ้าเอ้าบอต บอเก่งเลย
อ่าเราก็เดียวได้เราเกี่ยวเขาไปไวหนึ่ง
อืม เนาะว่า
เอาเมียนเราไม่เกี่ยวแล้ว
เราไม่ได้ชงเนาะวันนี้เนาะเราเกี่ยวเป็นนะ
ไม่ชอบนะบริการ ดูสินี่ก็ อืม อย่าดื้อได้
เดี๋ยวมาเนี่ยแต่ก็เข่าเลย
อืม
บืนมาได้แล้วโอ้ใส่เข้าไปเลย
เมื่อยนี่เนาะอือฮะ
อย่าไปเด้อลูกอย่าไป <laughs> ผู้
มันสิชนนะเบิ่งลูกตามันปักอยู่นี่นะ
ไว้ไว้ฮะ ไปบ่
ไว้
ไม่แล้วฮะมันมีแต่เพื่อน
เออ ข้าวเดียวหนึ่งดิ แม่
มันกระปุก เขาต่ำอยู่ เอาคืนก็ได้อยุปรับเข่ามันเนี่ยปรับเข่ามันขึ้นครับ
ใช่หรอก
ผมเพียงอยู่ มีแต่เพื่อนออกมา
อืมเอามันเอาหอดเหงาอันเร็วเนาะ
เอาพี่ฮอนแดดมา
ตัดต่ำเลยเนาะ
มันเผาก็หนวด
<laughs>
อย่ามาแห้งกันอยู่อยู่เผาหมด
เฮาเฮาเนาะเฮาคมสั้นก็บ่ได้บ่เฮาแบบให้มันชู
ลองเบิ่งบ่ ลองมาขึ้นสูงลองบ่
จักว่านั่นจักเนาะจักว่าคักจัก
หดปลายเขารู้แล้ว
อันนี้รถ
ตัด
จะจำนี่
อันนี้รถจะจำดิ
เหยียบเขาแล้วนะ
เอ้ยย่านดิ
เอาเฮ้ยเจ้าวีไปพุ่นดิ
<laughs>
อ๋อต้องคอเข่า
อ้วนออกน้ำมันเลยกับอ้วนนะ
เอาเสียนะเสียเสียนะ โอ้ข้างวีบักหลาย
อันไห้นี่เราเฮ็ดบ่พอหาที่อะนี่จวด
ตัวซ้ำใจต่อเพื่อนอ้วนเลย
พอสิบจังนี่
ตัวซ้ำใจเพื่อนเลย
ของเกี่ยวกับบดมือนี่อยู่ดิ
อ่ะ
จักมันใหญ่มาที่เพื่ออยู่อ่ะ
เกี่ยวข้าวพี่น้องเลยเนาะ
อีเกี่ยวมันมาที่ไหนเนี่ย
<laughs>
เอ๊ะละตัดอันแถวนี้นะพี่
อืม
ไปเป็นคนก็เกี่ยว
เราเราพูดแล้วเนาะเราตัดหอบหอบเลยเลย
นี่แต่มันแบบมันมันเรียนเนาะ
อืม
มันมัดก็ดีอ่ะ
บ้านสิมัดให้
อ๋อ ไอ้นี่เอง
มันก็งามอยู่เลยเนาะ
บ่คักจะตีนมันหน่อยอ่ะ
เอาอย่าอย่า
อย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด
อย่าลงไปมันคันคาย
ทาง
มันคือบ่มี
อยากได้เพิ่น
เขาบอกว่า
สี่ตีนมันจัง
ตี
ให้อย่าให้ตัวนี้นั่น อืม เอาอันนี้เขาในนั่นเขาอันที่บุตันนี่
โอ้เสียวกันละ เอามายืนอยู่พี่ก็ได้เอามายืนเมืองอยู่ไหม
ค่าแค่เบ็ดนี่นะ
หกแท้
หกแล้วอ้วนมันจังทน
ค่าเบ็ดมึงบ่
อืม แดกสัตว์ตาดมาแล้วเนาะ
เบ็ดตีมีบ่ เบ็ดมึงอยู่ตีมีบ่
มีอยู่
บ่ได้ โอเค
ออกทันมาแล้วสิ
เฮ้อดูเฮ้อเฮ้อ
มีเกี่ยวได้วะ กูเบิ่งในเทิงพุ่นอ่ะ
พอยามันยังพอชวนอยู่พอ มันชวนมันชวนลุงมันพี่มันชวนมา
แน่
ไม่ใช่
พี่มาเมืองพี่ลูกเนี่ยมาเมืองพี่มายืนเมืองพี่มา ฮะ
เขาว่าเร่ง
<laughs>
มันสิลงบอลอยู่ตัว
เพราะว่าเขาเขาเร่งคอน
มันสิลงลงอยู่
ไปไว้ มันไม่ได้ใช้เครื่องเดียวกันมันคือใส่เนาะ
มันเป็นอะไรเนาะ อืมมันมีได้เขียวเนาะ ได้
มีเกือบที่จ้าเกี่ยวกันเนี่ยตัวลุง
มันดดจวดจวดไปแล้วเนาะ มึงเด้อมึงเด้อคนเชียร์ยับออกแม่ยับออกแม่
เออพอดีติดอันนั้นแน่
ไปอวยกันนะ ตลอดสิ
เรื่องนี้บ่ติด เจ๊บอกว่าอ้วนนั่นน่ะ
ผ่อนเข่านะออกก้อนทำมาอย่ามาเหยียบ
บ่มันเข้าไปลมอยู่ ป้าไอ้สู่มันในรอบปะ
เพื่อสิอัน
บาดบาดเฮาดึงนะมันก็มันก็คือสิบ่นักดอกเนาะ
เพื่อสิเลี้ยวก็เสียเวลาหลายเติบ
อีเฮายังบ่จักวิธีมันได้ดึง
เข้าไปแล้ว
เติมน้ำมันมันได้บ่
เออ
มันมันบ่มีกับแงกคือรถไถเนาะ
ไม่ใส่น้ำมันบ่ ดีเดียวก็เมื่อยแล้ว
มีอยู่แต่ว่ามันรุ่นนี้มัน
ตีนเล็กช้ำชิเมื่อยแล้วตีนเล็กมันน่ะ ตีนเล็กมันยาวไป
ติดจักละจักนี่
อืม
แต่จักมันใหญ่เลย
ติดอ่ะ
<laughs>
เราเราชื่อมาอันเมียเราอยากให้เมียเกี่ยวนำได้นี่
ยิงเงี้ยเขาเอง
อู้เป็นไงบึ้มไปเป็นไง
เด้
ใช่เฮ้ยนะ <laughs> ใช่เฮ้ยนะ <laughs>
โอ้ยทางอยู่ได้เรียนได้
เออกะคักอยู่เนาะ เรียนสลายอยู่เลย
เอาเอาเอาบอลหน่อยไม่ได้ไม่ได้ตีข่อย
<laughs> เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเด้อ อ่าเด้อ เออมันก็อยากอันนั้นอยู่เนาะบ่อนนั้นบ่เกาะแล้วนะเฮ้ย
โอ้น้องน้องอยู่
เออเนาะ
มันบ่มีบอล
มันยังบ่ได้ที่มันเด้
มันบ่แม่นบอลลงเนาะ
อืม โห มันอยากข้างๆกับข้าเนาะ แบบว่าเราต้องแปลงข้างแบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็แดกเขาแดกเขาสิเนาะ มันสิได้เนาะ
โอ้เด้หาบอลมันก็ยังเรียนกันอยู่
ป้า
เบิ่งที่เขาอ้วนไป
โอ้
เฮ้ยมันอยู่หอบไปเลยเลย มันเป็นอย่างนี้
ต้องหอบพูดได้บ่เนาะ พูดถึงไวว่ามันก็ไวเนาะบ่พอหอดอันว่าอัน
เออแล้วมา ปล่อยรถรับรับเราหลุดก่อนเขาบอกว่า
<laughs> ผมมีวาสนาได้แตะลำเพิ่นดอกเนาะบาดเนาะ สี่หมื่นห้าหมื่นเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ห้าหมื่นพู
แพงเกือบได้เนาะ
อ่ะ
สี่หมื่นสี่หมื่นแปดเลยได้รถจากอันเว็บไทยคันหนึ่งเลยครับ
อืม
นี่นี่เฮานะสิมีตัวสิได้มีอยู่อันหนึงเฮาสิได้แตะ ใช่
เกี่ยวเลยสิเกี่ยวอยู่โป้เลยสิ
อยู่โป้ได้เมื่อกี้นี่ ใช้พุ่นไปแล้ว พุ่นนะ
อืม
ใช่แม่นบ่ผู้เจ้าแล้วนะ แม่นบ่
บ่แต่หลังคาแต่ว่าเบิ่งเด้อ
อืม
มาเมืองวะ โอ้ลังโกโก้ไปพี่น้อง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอ้อ้วนเป็นเป็นเยอะ
เป็นนะคือบ่ขับไปก่อน
ไอ้ว่าเป็นโคตรเลย
มันมัน
ย่านแต่ตัวเสียงมันหยุดนี่
เออเนาะ
กะสิงูมาพี่ไอ้มันเนาะ
ก็คือย่างอยู่
พี่น้องเลยเนาะ มันกะไว้พี่น้องเลยเนาะข้าวเดียวถ้าว่าเฮาเกี่ยวนี่สำหรับป้าจ่อยนี่ห่วยกุ้มมือกุ้มเว้นเพื่อนนี่ สองมือคุณจัก เห็นบ่ว่า อิหยังลูก ใช่บ่เห็นบ่รถเกี่ยวข้าวนะ
พูด
รถเกี่ยวข้าวแม่นคนเกี่ยวข้าว
อามู เด้อ เดี๋ยวเป็นญาติให้เราอ่ะ
ฮะ
เสียเป็นญาติเราอ่ะ
หมดละ
ลุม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 
หลังแกะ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 เวลามันบกัดเลย เวลามันบกัด ใช่แล้ว
งูชน
เออ
งูชนไว้พาไปยังผู
อืม
ไปพาไปหากบบ้างค่ะ
ต้องต้องเกี่ยวแบบว่าเขาหน้าหน้าบ้านเนาะ แบบเขามันตุบๆเนาะ แดกอวดอวดไปเลย คักบ่พะ
เราอยากเอาขึ้นสูงแต่มันบ่ตัด
เออ
มันขึ้นสูงเนี่ยมันสิไปน้ำพื้นท้องมันเลยได้
เออ
ไปที่มันสิไปไปที่เลย
เขาต้องอันบาน
เอาตามๆไปที่แล้ว
ต้องตัดต่ำแบบนี้เนาะ
เอาตอนนี้ก็ได้อยู่
เบิ่งพี่น้องไปจ่อยแฉเมืองใกล้ๆ ตัวนี้ตัวนี้นะงามอยู่แต่ตัวนี้
เออป้าป้าถือสูงบนนี้
ตัดสูงนะมันแบบมันมันดอดพื้นเลย นี่พี่น้องเนาะ
แต่ว่าเข่าห้าโต
มันก็คักอยู่นี่ แต่ตัดต่ำพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวข้าว
ใช่
น้ำไผ่บัดนี้เอาเอา
อ๋อเช็ด
อ่า
เอา
มันไอ้พา
เจียวให้กิน เบิดเลยนะลูก
หมดแล้ว มันมาวันนี้มาเขาสลาย
พูดว่า
เอ้าแนว
มาวันนี้มาวันนี้เราสิทางไปทางไปด้วยแล้วบัด
ลง
โอ้ยไอ้สิมาบ่ได้เกี่ยวหรอกไอ้สิมานี่บัดนี้
เกี่ยวคนละผู ไปพูดแล้ว อันนี้ก็ขายเกี่ยวมันรักมันเนี่ย เขาเต็ม ปั่นเก็บอีกแล้ว
มาเนี่ย
มาบาดนี้เอาให้ไอ้อุ้มบาดนี้เอา เอาบาดนี้
ใจไปใช่
เซ็ตบาดนี้มึงเนี่ยงัวตาเขียวใช่ละ
มาสนเลย ดู
ไปใกล้เด้อไปใกล้เด้อ
คงสูงเหยียบไปเลย เอาต่ำๆ
เอากว่าอยู่มันต่ำๆเลย
ถ้ามันบ่ตามนะมันเลยนะมันดอดพื้นนี่นะ
อุ้ยง่วงเอาเอา
มันต้องซับต่ำๆ
ไปใกล้ลูกใกล้เลยนะมาเดี๋ยวนะเสียงยังนะพระ
ใช่ใช่ไหม ไม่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 
มาแม่เอาไว้นะครับ นั่ง
นี่นี่บอดนี่นะ ห่วยโต๊ะบ้าคือเสียวแท้นี่
สัตว์จวดมาเราเห็ดคุณอะ
อันนี้นะพี่ว่านี่นะบอดนี่สิมะ
แม่นสิยากพู
นี่บอดนี่
มาวันนี้แล้วก็ทั้งทั้งนี้ไปเลยแล้วบัดนี้เนาะ
ทำไมอ้วนก็เปลี่ยนแล้ว เออพวกตับ
สัตว์จวดดิ
โอ้
<laughs>
มันต่ำบ่
เล่นพอเล่น
มันต่ำบ่ด้วย
เพื่องกะคักแกเนาะทำต่ำเนาะ ทำต่ำนะคัก
เรื่องอะไรนะ
เจ้าจำใจจำภูเขานี่แหละ
ป้าเพืองนี่บ่ได้ว่าเพืองนี่
แต่จะภูเขานะเพื่อน
<laughs>
เออเอาสร้างมันเงี้ยรถบัส เดียวก็ได้โตมันเนี่ย
ไม่เถียงว่า
เอามาลองสิแน่
เออคักเนาะเฮ้ยเนาะ
ไม่เถียงว่า
เราลองบทไหนยาแล้วดิ
มันนั่นนะมัน มันเครื่องหลายเท่านั้น เออ
เพืองนี่ป้าสุดยอดเลยเพืองนี่
ว่ามาสิชนก้นนี่นะ ชนก้นนี่นะมึงนี่นะเพื่อนเห็นสีดินสีดอง
<laughs>
แต่ถือตัดก็นี่ถือรถตัดต้นข่าวอ่ะนี่
แล้วเดี๋ยวให้นี่เดี๋ยวให้นี่โทรให้ผู้เจ้าแล้วมามึงเหรอ
ฮะมึงเห็นรถตัดต้นข่าวแล้วนี่ ว้าย โอ้
โอ้อยากลงผู้ใดกะ
ย
อีกหน่อยก็คือคักพออีกหน่อยพาลูกไป เมื่อเที่ยงฮะปะ
นะงัวหน่อยอ่ะดิคนน่ะไอ้ป้าเห่าคนน่ะไปเลยคุณ มันดิ่งนะ ไปดิ่งเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาเมืองรถตัดเข่าพี่น้องเลยเนาะ ไปสปาเมื่อไปลูกไป
นี่น่ะเรามาเลยฮะ
ไป
น่ะเกี่ยวเรามาเลย
มาเลยกันโทรเลย
เออ
กันโทรมา
ใช้สามคนผูก
เอาอีกไพ่ละ
โอเคสนอพี่น้องไงป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก็น้องขอบคุญขอบคุณได้เด้อป้าลุงเลยเข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพาวาสนามาเมืองรถเกี่ยวเข่าจ้าป้าลุงโอ้ยง่วงง่วงง่วง
ถ้าทางเดียวกัน